ขอไข่แหน่เด้อ ขอไข่แหน่เด้อ ขอไข่ไปทอดแหน่เด้อ ปิดไว้ก่อนมันสิออก ขอไข่แหน่เด้อ ขอไข่แหน่เด้อ มาค่ะพี่น้อง มานับเบิ่งไข่มันได้จักหน่วย ยายแหว๋วบ่ได้เก็บสองมื้อแล้ว มีไก่สี่โต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ๋อ แสดงว่าทุกมื้อนี้ไข่มื้อละสี่หน่วยหนึ่ง มีหยังบาดขึ้นมาหยังบาดแพงไข่ติ ขอแหน่ ขอแหน่ลงไป ยายแหว๋วบ่ได้เก็บสองมื้อ มีไข่อยู่แปดฟอง แสดงว่าเลาไข่มื้อละสี่ฟองสี่ใบอยู่ ไก่สี่โต สิเอาไข่ไปทอด ไข่ก็บ่ได้ซื้อเด้อค่ะ อย่าลงมาลงไป หวงไข่ติฮะ ไปค่ะพี่น้อง ได้ไข่แล้วเราก็ไปทอด ได้ไข่แปดหน่วย ไข่สองวันวันได้ไข่แปดฟอง แต่กี้ไข่มื้อละสาม บาดนี้ตกมื้อละสี่คือเก่า อันกระเพาะมันใหญ่คักแท้ ขอไข่ไก่มาแล้วแม่แหว๋วกะมาจัดการทอด ทอดสามใบสามฟองก็อิ่มเหลือสองเท่า หลังจากนั้นก็สิผัดผักใส่น้ำมันหอยแหน่จักหน่อย ทอดไข่ใส่รสดี ใส่รสดีลงไป ใส่รสดีแล้วก็ใส่รสนัวลงไป ตามไปด้วยซอสฝาเขียว ไข่ไก่มีแววก็บ่ได้ซื้อเลี้ยงไก่สี่ตัว พอได้กินไข่เหลือกินก็ขายพอได้ซื้อหัวอาหาร ไก่สี่ตัวยายแหววก็ได้ขายเดือนละสองร้อย ไข่แผงละร้อย หั่นใบหอมใส่จักหน่อยก่อน อ๋อแตกสะแตกซ่าอยู่ที่พี่น้อง พอมีสีสัน อ่าหลังจากนั้นมีแววสิไปทอดไข่โซ่ให้พี่น้องเบิ่งได้บาดค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ทอดไข่โซ่ให้พี่น้องเบิ่ง เรียบร้อย ทอดไข่โชว์ค่ะทอดไข่โชว์ขอไข่ไก่ได้แปดหน่วย ทอดสามหน่วยไม่เดี๋ยวมื้อนี้เมนูทอดไข่